ท่านใดจะอาสาสมัครแปลนิมนต์และเชิญได้เลยครับ
ข้อหนึ่งขออนุญาตครับ ข้อหนึ่ง นะครับ กุลทีตา อันว่ากุลธิดา โอโลเกตวา แลดูแล้ว ตัง อาชีวิกัง ซึ่งอาชีวิกานั้น ปัปพชิตัง ผู้บวชแล้ว สาสเน ในศาสนา พุทธัสสะ ของพระพุทธเจ้า ปสีทิ เลื่อมใสแล้ว กุลทีตา อันว่ากุลธิดา โอโลเกตวา แลดูแล้ว ตังอาชีวิกัง ซึ่งอาชีวิกานั้น ปัปพชิตัง ผู้บวชแล้ว สาสเน ในศาสนา พุทธัสสะ ของพระพุทธเจ้า ปสีทิเลื่อมใสแล้ว
ครับต่อไปข้อ2เลยครับ
ข้อ2ขออนุญาตครับ
ค่ะ
ข้อ2ขออนุญาตครับ นาริโย อันว่านารีทั้งหลาย โอโลเกตวา แลดูแล้วตากัญญาโย ซึ่งนางสาวน้อยทั้งหลายเหล่านั้น ปฏิกันตาผู้กล้าวกลับแล้ววิหาราจากวิหาร ภิกขูนังของภิกษุทั้งหลาย อนุโมทิงสุ อนุโมทนาแล้ว นาริโย อันว่านารีทั้งหลาย โอโรเกตวา แลดูแล้วตากัญญาโย ซึ่งนางสาวน้อยทั้งหลายเหล่านั้น ปฏิกันตา ผู้ก้าวกลับแล้ว วิหารา จากวิหาร ภิกขูนังของภิกษุทั้งหลาย อนุโมทิงสุอนุโมทนาแล้ว
เยี่ยมเลยครับข้อ3ครับ
ค่ะ ข้อ3ขออนุญาตค่ะ อิทธิอันว่าหญิง โอโลเกตวาแลดูแล้ว ตาทาสิโยซึ่งนางทาสีทั้งหลายเหล่านั้น นิลีนายโยผู้แอบแล้ว มัจเจในท่ามกลาง ปาสาทัสสะแห่งปราสาท ปักโกสิร้องเรียกแล้ว อิตถีอันว่าหญิง โอโลเกตวา แลดูแล้ว ตาทาสิโย ซึ่งนางทาสีทั้งหลายเหล่านั้น นิลีนายโย ผู้แอบแล้ว มัชเช ในท่ามกลาง ปาสาทัสสะแห่งปราสาท ปักโกสิร้องเรียกแล้ว
ครับต่อไปข้อสี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ข้อ 4ขออนุญาตนะครับ เตวตาโย อันว่าเทวดาทั้งหลาย โอโลเกตวา แลดูแล้ว ตังอัจจรัง ซึ่งนางอัปสรนั้น นิลีนัง ผู้แอบแล้ว มัชเช ในต้ามกลาง สันติกัสสะ แอ่งสำนัก สักกัสสะ ของท้าวสักกะ กุจจิงสุ โกรธแล้ว
มันจะมา
เทวตาโย อันว่าเทวดาทั้งหลาย โอโลเกตวา แลดูแล้ว ตังอัจจรัง ซึ่งนางอัปสรนั้น นิลีนัง ผู้แอบแล้ว มัชเช ในต้ามกลาง สันติกัสสะ แอ่งสำนัก สักกัสสะ ของท้าวสักกะ กุจจิงสุ โกรธแล้ว
ครับต่อไปครับข้อห้าครับท่านใดอยากจะลองแปลนะครับ มีโอกาสแล้ว
ขออนุญาตลองได้ไหมครับ ข้อ 5นะครับ มาตา อันว่ามารดา โอโล
สัญญาณของใครเอ่ย ไม่น่าจะใช่ของผมนะ ได้ยินเสียงผมไหมครับ
ได้ยินครับ
ได้ยินค่ะอาจารย์
ได้ยินครับแต่ผมยังหาจุดไม่ถูกครับอาจารย์
อ๋อ
ลองใหม่
อ่า ทีตะโลทีตะโลอันว่าธิดาตามาตาของมารดานั้น
เดี๋ยวไปก่อน เดี๋ยวจะอธิบายให้
โอโลเกตวาแลดู
แปลไปเลยครับ
มุก มุกนิมุก อ๋อมาตาเป็นประธาน มาตาอันว่ามารดา โอโลเกตวาแลดูแล้ว นิมุก นิมุคคาโยซึ่ง ความเศร้า ทั้งหลาย อุทกะมัชเชในท่ามกลางแห่งน้ำ โสจิโศกเศร้าแล้วครับ
ก็คือยังไม่เข้าใจก็คือยังไม่เข้าใจนั่นแหละครับคือ ทีนี้ คือผมเข้าใจนะฮะว่า ท่านเพิ่งเข้ามา ใหม่ๆยังจับไม่ได้ อันดับแรกเลยที่จะแนะนำให้ท่านฟังก็คือว่า หนึ่งท่านจะต้องจับประธานให้ได้ก่อน ในหนึ่งประโยคจะมีประธานและกิริยาหนึ่งตัว ประธานคือตัวหลักคือตัวที่แปลว่าอันว่าในที่นี้คือมาตากิริยาคุมภาค ก็คือโสจินะครับ หนึ่งประโยคจะมีประธานและกิริยาเพียงแค่หนึ่งตัวเท่านั้น หนึ่งประโยคจะมีประธานและกิริยาคุมภาคเพียงแค่หนึ่งตัวเท่านั้นทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าประธานและกิริยาคุมภาคมันอยู่ตรงไหนเดา อยู่หน้าสุดกับอยู่หลังสุด เดาครับอันนี้หลักการเดาเลยครับไม่ใช่ความเข้าใจ หลักการเบื้องต้นครับ ให้เดา นี้เมื่อเรารู้แล้วว่าประธานกิริยาอยู่ข้างหลังสุดทีนี้มันก็เหลือตรงกลาง หลักการแปลบอกว่าเมื่อแปลประธานเสร็จแล้วให้แปลกิริยาในระหว่าง ซึ่งกิริยาในระหว่างที่เรากำลังเรียนเรากำลังเรียนเรากำลังเรียนและท่านอื่นๆก็แปลมาแล้ว นั่นก็คือโอโลเกตวาตัวนี้ สังเกตดูว่าท่านอื่นๆ ก็จะมาแปลโอโลเกตวานี่แหละครับ ท่านอื่นๆจะไม่แปลศัพท์พวกนี้ก่อน จะแปลโอโลเกตวานะฮะเมื่อแปลโอโลเกตวาแล้วเนี่ย ตาม step การแปลมันจะเรียกหาคำว่าซึ่งก็คือตัวที่อยู่ข้างหน้า ไม่รู้แหละครับว่าซึ่งตัวนี้มันอยู่ตรงไหนปัญหาของท่านก็คือท่านมองศัพท์ไม่ออกว่าศัพท์นั้นมันคืออะไร ดังนั้นก็เลยจะเดาทางยังไงก็เดาไม่ได้ นะคือ จะบอกว่านิมุคาโยก็ไม่ได้จะบอกว่าทีตโรก็ไม่ได้แต่ในระหว่างสองศัพท์นี้เราใช้หลักมาจับครับหลักอีกแล้ว หลักตรงนี้ผมกำลังพูดถึงว่า นามที่เป็นวิเศษณะเป็นทุติยาวิภัตติอยู่ข้างหน้า ตะปัจจัย ที่เป็นวิเศษณะของนามเนี่ย มันเป็นทุติยาวิภัตติอยู่ข้างหลัง ก็คือตรงนี้ เมื่อท่านย้อนกลับไปดูของเก่า เมื่อที่ผมอธิบายท่านก็จะรู้ว่าอ๋อ นามอยู่ข้างหน้าตะปัจจัยที่เป็นวิเศษณะอยู่ข้างหลังท่านก็จะรู้แล้วว่าหลังจากแปลโอโลเกตวาแล้ว ต้องมาแปลตัวนี้ พอแปลตัวนี้เสร็จ นะครับมันก็คือตัวนี้คือตะปัจจัยเลยเพราะว่ามันเป็นวิเศษณะตัวนี้คือตัวขยายตะปัจจัย ที่ท่านอื่นๆแปลให้เป็นตัวอย่างแล้ว นะซึ่งท่านอื่นๆลักษณะการแปลก็เช่นเดียวกันนี้ถ้าหากว่าท่านจับทางได้ นะครับผมจะเรียงประโยคไว้คล้ายๆกันหมดจะมีโอโลเกตวาทุกข้อเลยครับแล้วก็มีแดงหน้าแดงหลังทุกข้อ และแดงหน้าแดงหลังนี่คำแปลของแดงหน้าแดงหลังนะครับถ้าเกิดว่า แดงตัวหน้าตัวนี้ มันแปลว่าอะไร ผมก็จะใส่คำแปลก็คือตัวนี้ ส่วนคำว่าเศร้าโศกสมมุติว่าเป็นศัพท์ที่เราไม่เคยเจอแล้วก็คือโสจิตัวนี้ครับ ก็จับคู่กันแบบนี้นะฮะ คิดว่าน่าจะ พอจับทางได้ที่ผมอธิบาย พอแวบๆหรือยังครับ
ขออนุญาตแปลใหม่ได้ไหมครับ
ได้ครับ
มาตาอันว่ามารดา โอโลเกตวา แลดูแล้ว ตาทีตโร ซึ่งธิดา ทั้งหลายเหล่านั้น นิมุคคาโยผู้จมแล้ว อุทะกัสสะมัชเชในท่ามกลางแห่งน้ำ โสจิเศร้าโศกแล้วครับ
อีกรอบหนึ่งครับ
มาตาอันว่ามารดา โอโลเกตวาแลดูแล้ว ตาทีตโล ซึ่งธิดาทั้งหลายเหล่านั้น นิมุคคาโย ผู้จมแล้ว มัชเชในท่ามกลาง อุทะกัสสะแห่งน้ำ โสจิเศร้าโศกแล้ว ครับ
ครับก็จะประมาณนี้นะฮะ สังเกตดูท่านอื่นๆแปลต่อไปเลยครับข้อ6ท่านใดจะแปลครับ ท่านใดจะแปลครับ
ขออนุญาตค่ะ
ขออนุญาตครับ อาเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ ข้อ6วิสาขา อันว่านางวิสาขา โอโลเกตวาแลดูแล้ว ตังพามณิง ซึ่ง พราหมณ์นั้น
พราหมณีครับพราหมณี
กุฏทังผู้
นาง
พราหมณ์ผู้หญิงครับ
ซึ่งนาง
ซึ่งนางพามณีนั้น กุฏทังผู้โกรธแล้ว แล้วก็มัชเชในท่ามกลาง มหาชนะสะ แห่งมหาชน ปักกามิหลีกไปแล้ว วิสาขา อันว่านางวิสาขา ตังพามณิง เอ้ย ขอโทษ <laughs> วิสาขา อันว่านางวิสาขา โอโลเกตวา แลดูแล้ว ตังพามณิง ซึ่งนางพามณี กุฏทัง ผู้โกรธแล้ว
มี
มัชเช
นั้นด้วยนะคะเมื่อกี้
ใน มีนั้นด้วยเหรอ
ตัง
อ๋อ
ตรงที่ตังปรามณี
มี
ซึ่งนางปรามณีนั้น
ไม่ใช่ตรงกุฏทัง อ๋อ ขอบคุณค่ะ ตังพามณิง ซึ่งนางพามณีนั้น กุฏทัง ผู้โกรธแล้ว มัชเช ในท่ามกลาง มหาชนะสะ ของมหาชน ปักกามิ หลีกไปแล้ว ขอบคุณค่ะ
สังเกตนะครับดูท่านอื่นๆต่อไปเลยครับข้อ7ข้อ7ครับท่านใดจะลองแปล ถ้าไม่แปลไม่รู้นะครับ
ขออนุญาตค่ะ เศรษฐีทีตา อันว่าธิดาของเศรษฐี โอโลเกตวา แลดูแล้ว ตา เถริโย ซึ่งพระเถรีทั้งหลาย เหล่านั้น นิสินนายโย ผู้นั่งแล้ว มัชเช ในท่ามกลาง ปริวารัสสะ แห่งบริวาร อคามาสิ อคามาสิ ได้ไปแล้ว เศรษฐีทีตา อันว่าธิดาของเศรษฐี โอโรเกตวา แลดูแล้ว ตาเถริโย ซึ่ง พระเถรีทั้งหลายเหล่านั้น นิสิน นายโย ผู้นั่งแล้ว มัชเช ในท่ามกลาง ปริวารัสสะ แห่งบริวาร อคมาสิ ได้ไปแล้ว
ครับ ต่อไปข้อ8ครับ
ญาตครับ สหายิกา อันว่าหญิงสหาย โอโลเกตวา แลดูแล้ว ตังภริยัง ซึ่งภริยานั้น จิรันตัง ผู้ลำบากแล้ว มัชเชในท่ามกลาง เคหัสสะ แห่งเรือน นิสีทินั่งแล้ว สหายิกา อันว่าหญิงสหาย โอโรเกตวาแลดูแล้ว ตังภริยัง ซึ่งภริยานั้น จิรันตัง ผู้ลำบากแล้ว มัชเชในท่ามกลาง เคหัสสะ แห่งเรือน นิสีทินั่งแล้วครับ
เท่าที่แปลมาทั้ง8ข้อนี้ท่านคิดว่าท่านกระจ่างขึ้นไหมครับ ยังพอ มีที่ยังงงไหมครับ
ไม่งงครับอาจารย์
ไม่งงค่ะ
ไม่งงครับ
กระจ่างแจ้งครับ
ได้อยู่ค่ะอาจารย์เพราะว่า
นะครับก็
ไปแปลไปฝึกกันมาแล้ว
ไปฝึกกันมาแล้วแล้วก็อาจจะเพิ่มความเข้าใจนิดนึงเรื่องการแปล
ค่ะ
คำแปลไม่ได้เนี่ยเอาไว้ก่อนเอาไว้ทีหลังครับ ขอให้สังเกตคำให้ได้นั่นคือเป้าหมายหลักนะฮะ
ใช่ค่ะ
เอาละอันนี้คือตอนที่2จบไปนะครับต่อไปก็สู่ตอนที่3